อันนี้คือหวีคลัตช์นะครับพี่ อันนี้คือหวีคลัตช์นะครับ อันนี้คือแผ่นคลัตช์ นี่ครับแผ่นคลัตช์ผ้าหมดแล้ว เห็นไหม อันนี้คืออันนี้คือระยะบอกว่าผ้าหมดไม่หมดนะครับไอ้เส้นเส้นนี้นะครับเนี่ยมันหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ นะฮะ ส่วนนี้ก็ไฟวิวเป็นไฟวิวสองชั้นนะครับมันจะโยกโยกอย่างนี้ได้นะครับนี่ฮะ ถ้ามันโยกเยอะๆมันหลุดออกจากกันก็ทำให้ข้อเหวี่ยงขาดได้นะฮะนี่ฮะ นี่ เดี๋ยวชั้นเดียวเดี๋ยวตอนประกอบผมถ่ายให้ดูอีกทีว่าชั้นเดียวมันเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ย อ่า ไฟวิวสองชั้นเป็นแบบนี้ โยกได้เนี่ย เห็นไหม อันนี้คือชุดคลัตช์นะครับที่เราจะเปลี่ยนให้นะครับอ่านี้ก็เป็นไฟวิวชั้นเดียวนะครับจะเป็นเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับเนี่ยลองลองยกดูหน่อย นี่ครับ ชิ้นเดียวก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นชั้นเดียวแบบนี้ติดกันหมดเลยนะครับมันจะขยับหนีกันไม่ได้นะครับนี่ครับ อ่านี่ครับเปลี่ยนไฟวิวชั้นเดียวก็ต้องเปลี่ยนน็อตด้วยนะครับน็อตทุกตัวไม่เหมือนกันนะครับ มีน็อตให้นะครับนี่ก็ลูกปืนลูกปืนแท้นะครับโคโยนะครับ เนี่ยโคโย Japan นะครับ นี่ฮะนี่ก็คลัตช์เป็น อะไรแท้นะครับหวีไอแผ่นคลัตช์แท้นะครับนี่ครับ นี่ครับของแท้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหวีแท้นะครับ นี่ครับ เป็นของแท้นะครับดู บาร์โค้ดดูโลโก้ครับนี่ครับ แท้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟวิวชั้นเดียวนะครับเป็นงานไต้หวันนะครับถ้าของแท้แพงนะครับของแท้ก็ ไฟวิวกับน็อตก็หมื่นห้านะครับ นี่เป็นงานไต้หวันนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ อ่า งานไต้หวันก็จะแถมน็อตมาให้เลยนะครับแต่งานแท้ซื้อไฟวิวแล้วต้องซื้อน็อตแยกต่างหากนะครับ นี่ครับน็อต แถมน็อตมาให้หมดนะครับ นี่ครับมาดูชั้นเดียวนะครับชั้นเดียวนี่คือคลัตช์ที่ถอดออกมาครับเนี่ยชั้นเดียวครับมันจะโยกได้นะครับหมอมาโยกกันหน่อย ยกลอยแค่นี้พอ เนี่ยโยกโยกอย่างนี้ให้ นี่ครับชั้นเดียวมันจะโยกได้แบบนี้นะครับ
อันนี้สองชั้นไม่ใช่เหรอ
อันนี้เอ้ยสองชั้นอ่านี่ไฟวิวสองชั้น
อันนี้สองชั้นจะโยก
นี่ครับมันจะจากกันตรงนี้นะครับมันไม่ติดกันนะครับถ้าชั้นเดียวมันจะติดกันเป็นชิ้นเดียวนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ